ครับสวัสดี ผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้นะประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ มีเหตุต้องทำคลิปด่วนเพราะว่า หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วการเรียงไม้ขั้นตอนต่างๆแล้วก็ตอนนี้ กำลังอยู่ในระหว่าง การจุด เข้าวันที่สองนะครับ อันนี้รูลม จะสังเกตเห็นไฟลึกๆนะเรียกว่า ไฟหน้าเตาเริ่มไหม้เกือบหมดแล้ว ก็เหลือถ่านนะ แล้วคลิปนี้ประเทืองอยากจะบอกก็คือ ปกติ เราจะเผา อย่างที่เคยบอกไวที่สุดคือวันกับคืนหนึ่งนั่นเป็นครั้งเดียวตั้งแต่ประเทืองเผามาหนึ่งปี และที่เหลือก็จะเป็นสองวันสองคืนแต่ครั้งนี้ เอ่อเราได้เห็นแง่มุมใหม่เกิดขึ้น นะ นี่เราจุดเมื่อเมื่อวานเช้าตอน ตอน ประมาณ เก้าโมงนะแล้วก็ปิด ปิดเตาตอนเที่ยง เรียกว่าก็ครึ่งวันแหละ แล้ววันนี้ก็คือเนี่ยตะวันบ่ายนะประมาณบ่ายสองละ เมื่อคืนได้คืนหนึ่ง กับวันกว่าๆนะคืนกับวัน กว่าๆและทุกคนดูอันนี้ที่ประเทืองบังไว้เพราะว่า ลมนะลมมันทำให้ทำให้เปลวไฟย้อน เพราะว่าเราเอาพอน้ำเริ่มไม่ไหลแล้วเราก็จะเอาท่อออก แล้วก็เอา อันนี้มากั้นลมให้เขาพุ่งออกได้ดีไม่มีอุปสรรค นะ ดู ลักษณะนี้ก็คือ น้ำส้มควันไม้แห้งแล้ว อีกสักครู่ควันเขาก็จะเริ่มเป็นสีฟ้า ประเทืองเลยต้องรีบลงคลิปนะ อ่ะเดี๋ยวเอาออกสักหนึ่ง เอาตั้งไว้เฉยๆประเทืองจึงต้องรีบลงคลิปอยากจะบอกทุกคนว่า ประเทืองได้แง่มุมใหม่ในการทำให้เตาซิ่งเตาหลุมใหญ่ๆอย่างเนี้ย นะเผาไหม้ ได้ไวขึ้นซึ่งครั้งเนี้ยประเทืองลองทำ มันไม่ได้ลองล่ะมันมีเหตุต้องได้ได้ทำ พอทำแล้วมันมีมุมต่างได้เห็น ประเทืองยังไม่กล้าพูดเต็มร้อยนะเดี๋ยวขอ เอาเตานี้ขึ้น อีกสักเตาหนึ่ง อีกสักเตาหนึ่ง ข้อมูลนี้ จะแชร์ในคลิป น่าจะเป็นเดือนมกราท้ายเดือนเนาะ จะแชร์ถ้ามันเป็นจริงเดี๋ยวรออีกเตาหนึ่งประเทืองจะทำสูตรนี้ ก็คือ เผาวันกับคืนหนึ่ง อันนี้ก็คือ วันกับคืนหนึ่งเลยมานิดหนึ่ง นะเลยมาเนี่ยสองชั่วโมงละ นะแล้ว อีกสัก นี่ไม่ น่าจะเย็นเย็นเย็นห้าโมงหกโมงเนี่ยน่าจะปิดเตาได้คือเขาเริ่มหมาดแล้วทีนี้เขาก็ไล่ความ ที่เหลือ นะ กำลังไล่ ใกล้จะหมดแล้วควันใกล้จะเป็นสีฟ้าแล้ว ครับก็ ประเทืองก็แต่ละเตาจึงบอกแล้วไม่เหมือนกัน และครั้งนี้ก็คือยิ่งเราทำไม่ว่าจะเผาถ่านหรือทำงานอะไรก็ตามที ประเทืองเชื่อในใน ในกฎข้อนี้ก็คือเมื่อเราหยิบจับงานใดแล้วเราทำอย่างช่ำชองและใส่ใจ ใส่ใจแต่ความละเอียดมันจะเกิดขึ้นแง่มุมต่างๆมันจะมองเห็นมากขึ้น นะการเผาถ่านก็เช่นกันอย่างที่บอก ประเทืองลงคลิปที่แล้วก็คือเราเป็นผู้จัดการแต่ความเป็นไปอ่ะเราต้องอยู่ ไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของถ่านจะไม่ช้าไม่เร็วเพิ่งบอกไปคลิปที่แล้วนี่เอง แต่คลิปนี้มันเจอคำตอบเลยเอาละเดี๋ยว พอเตานี้ขึ้นเสร็จ ทดสอบเตาหน้าตั้งแต่เริ่มจุดเลยเนี่ยวิธีนี้เดี๋ยวพอถ้าเตาหน้าลองทำแล้วมันโอเคเป็นอย่างนี้ คือใช้เวลาแค่วันกับคืนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเกินกว่านั้นนิดหน่อยไม่ถึง ไม่ถึงสามสิบชั่วโมงนะ มัน มันมันไม่ธรรมดานะเพราะเตาซิ่งเตาใหญ่อย่างเงี้ย หลายๆครั้งอ่ะประเทืองก็จะเผาสองวันสองคืน นะหรือบางทีสองคืนหนึ่งวันเป็นอย่างน้อยนะ นะมีครั้งเดียวนะที่วันกับคืนหนึ่งอ่ะ อันนั้นไม้แห้งจัดนะแต่ใส่ไม่ค่อยเต็มด้วยนะแล้วก็เป็นการเผารอบสองนะ ก็เลยไหม้เร็วนะแต่ครั้งนี้ไม้ปกติเลย มีไม้หมาดเล็กน้อยไม้ท่อนใหญ่ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมคลิปลงไม้เมื่อเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี่ย ท่อนใหญ่ ลงเต็มไปหมดเลย นะครับ เอาละอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ ชีพเสริมเพิ่มรายได้แล้วการ ย่นระยะการเผา ก็ทำให้การดูแลของเราก็ เป็นไงครับ ก็จะไม่ต้องเครียดมากแล้วก็การพักผ่อนก็จะได้ เอ่อเราได้พักผ่อนมากขึ้นนะเพราะว่าก่อนปิดเตาต้องเที่ยวดูตลอดนะ ครับแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อคน ทำเตา นะแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดและพลิกแพลงได้โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ได้คำตอบแล้ว เดือนมกราคลิปท้ายเดือน จะบอกแน่ชัดว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมตอนนี้ยังขออุบไว้ก่อน ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ